สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำแน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่าแอดแพนแพนเพิ่นว่าโตเดียวข้างเทิงเด้อว่าซั่นจ้า แอดแพนแพนเพิ่นมาแล้วเนาะจ้าเนาะ แอดแพนแพนพารวยตัวเดียวข้างเทิงก็คือ 8 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดมีตัวใดดีก็จวดจาดฟาดบึ้มใส่ได้เลยเนาะจ้าเนาะ ส่วนเลขชุดหรือเลขตารางของแอดแพนแพนก็รอก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้า เอาเลขวิ่งไปกอดไว้แน่นๆ ก่อนเนาะจ้า 8 ตัวเดียวข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของอาจารย์สามารถเนาะจ้า เพิ่นบอกว่า 10 ข้างเทิงว่าซั่นจ้า งวดที่แล้ว 10 ข้างเทิงมา มี 7 กับ 5 ผ่านออก 57 ว่าซั่นจ้า สูตรแรกบ่ผ่าน ผ่านสูตร 2 เนาะจ้าพี่น้องจ้า งวดนี้ 10 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 10 ล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นว่าเพิ่นให้มา 8 กับ 0 สูตรแรกเนาะจ้า สูตร 2 4 5 6 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นจับคู่ให้มาให้พร้อมจ้า เพิ่นว่าล่างตัวเน้นว่าซั่น 04 05 06 40 50 60 84 85 86 48 58 และ 68 จากแนวทางของอาจารย์สามารถว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดติดตามผลงานอาจารย์สามารถแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทาง อันนี้คือข้างล่างอย่างเดียวเนาะจ้าพี่น้องจ้า ข้างล่างบ่เกี่ยวกับข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า เก้าเงินเก้าทองว่าซั่น แล่นบนกับแล่นล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า งวดนี้แล่นข้างเทิง 4 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแล่นข้างล่าง 9 ว่าซั่น หรือจะมา 48 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางของจับใส่ของแอดแพนแพนเบิ่งว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่แนวทางของจตุพลว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแนวทางอาจารย์จตุพลเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นบน 8 รอง 0 ว่าซั่นเนาะจ้า 10 หน่วยบน 2 3 6 7 ว่าซั่น พี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า แล้วก็ฟังทางนี้ข้างล่างว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่า 3 4 9 0 มาตัวใดตัวหนึ่งเด่นล่าง จากแนวทางอาจารย์จตุพลว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานอาจารย์จตุพล แคปหน้าจอเป็นแนวทางจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของมังกรเมลัย วิ่งตัวเดียวข้างเทิงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะ วิ่งตัวเดียวข้างเทิงงวดที่แล้วให้ 7 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ออก 97 เนาะจ้าเนาะ งวดนี้ตัวเดียวข้างเทิง 1 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามแนวทางของเลขวิ่งข้างเทิงตัวเดียว แอดมังกรเมลัยอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่แนวทางของแอดหมูป่าว่าซั่นจ้าพี่น้องเนาะ หรือว่าเฮียโกว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นข้างเทิงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า 80 89 01 เข้า 9 เนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งจ้า ตัวเดียวข้างเทิงเพิ่นให้มางวดนี้เนาะจ้า เด่นบน 7 8 9 0 มาตัวใดตัวหนึ่ง เด่นข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้า จากแนวทางแอดหมูป่าเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า เด่นบน 110 หน่วยว่าซั่น งวดที่แล้วยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งเนาะจ้า จากแนวทางของแอด KE 345 เข้า 5 เนาะจ้า มาหลักร้อยว่าซั่น งวดนี้ 110 หน่วย แอด KE 789 มาตัวใดตัวหนึ่ง ไม่หลักร้อยหลักสิบก็หลักหน่วยพู้นแหล้ว เว้าไทยพร้อมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นคือสิเป็นหวัดนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดประชาว่าซั่นจ้า อันนี้เพิ่นมาชุดหลังเนาะจ้า แอดประชาเพิ่นบอกว่า 9 มาแน่นอนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ งวดนี้ 9 มาแน่นอน แอดประชาว่ามาอีหลีจ้า 9 มาข้างเทิงหลักสิบ งวดนี้แอดประชาว่า 8 มาแน่นอน 8 มาแฮงจ้าพี่น้องจ้า แอดแพนๆ ก็ให้ 8 มาข้างเทิงเนาะจ้า กะผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ท่านใดกะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 บนระยะสั้นว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางของแอดศักดิ์เนาะจ้า งวดที่แล้วให้ 9 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ออก 97 หลักสิบอีหลีจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่าให้ 1 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่ากะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า จากแนวทาง 10 ระยะสั้นข้างเทิงของแอดศักดิ์ว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินสายซิ่งว่าซั่นเนาะจ้า งวดที่แล้วลุงนินบอกว่าให้ 9 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าออก 97 เนาะจ้าพี่น้อง 597 ว่าซั่น งวดนี้ลุงนินว่าให้ 8 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง 8 มาแฮงมากเนาะจ้า กะพิจารณาเป็นแนวทางได้ จากแนวทางเด่นตัวเดียวของลุงนินสายซิ่งเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามผลงานของลุงนินอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า แนวทางของแอดนาว่าซั่น หลุดคือหลุด บ่ต้องจกตาว่าซั่นจ้าพี่น้อง คันทำเองนักเลงพอว่าซั่น แอดนาเพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้องจ้า งวดที่แล้ว 3 กับ 4 หลุดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า งวดนี้เอาใหม่จ้าพี่น้อง เพิ่นว่า 1 กับ 0 มาตัวใดตัวหนึ่งข้างเทิงว่าซั่น ส่วนล่างยังบ่ทันมาเนาะจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดติดตามหรือว่ารอผลงานชุดล่างอยู่กะรอก่อนเนาะจ้า ถ้าเพิ่นมาเดี๋ยวยายไพศรีก็จะเอามาลงให้เบิ่งใหม่เนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางเลขติด 10 หน่วยเทิงว่าซั่นจ้า หลัก 10 หน่วยข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ของอาจารย์แปะประมาณนี้เนาะจ้า 8014 มาตัวใดตัวหนึ่ง หลัก 10 กับหลักหน่วยข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของน้องแป้ง งวดที่แล้วยายไพศรีก็ลงให้เบิ่งเนาะจ้า 17 กุมภา ว่างหันออกตัวโตดเนาะจ้า 795 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าของน้องแป้งเนาะ มาเบิ่งตามต่องวดนี้จ้า บนวัดดวงว่าซั่นจ้า น้องแป้งเพิ่นว่า 097 307 795 ว่าซั่น สองตัว 97 07 และ 95 จากแนวทางของน้องแป้งว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของอาจารย์ยืนว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง 110 หน่วยข้างเทิง หลักร้อย 4 กับ 5 หลัก 10 4 9 8 หลักหน่วย 0 5 4 ว่าซั่นพี่น้องจ้า ผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้า กระดาษสีเขียวๆ จำง่ายๆ เนาะจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นสุดเทิงว่าซั่นจ้า จากแนวทางของอาจารย์ลุงเสริมเนาะจ้าพี่น้องจ้า 865 มาตัวใดตัวหนึ่งเด่นข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทาง ผู้ใดติดตามผลงานของลุงเสริมอยู่ก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เนาะจ้า หรือว่าจะเอาแคปหน้าจอไว้เทียบกับสำนักอื่นอาจารย์อื่นได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ จากแนวทางของลุงเสริมเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแล่นข้างเทิงตัวเดียวว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าแล่นข้างเทิงตัวเดียว งวดที่แล้วให้ 5 ว่าซั่นจ้า 5 มาหลักร้อยเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้ 6 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าตัวเดียวก็คือ 6 ข้างเทิงว่าซั่น กะ 68 861 บูเดียวสามตัวจวดจาดฟาดบึ้มลองเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดสวนแตงว่าซั่น แอดสวนแตงงวดนี้มาเร็วเนาะจ้า งวดที่แล้วกระดาษสีขาวแบบนี้หลุด แต่ว่าเลขฝันของแอดสวนแตงเข้าเนาะจ้าพี่น้องจ้า เข้า 97 เนาะจ้าเนาะ มาตามต่อจ้า แอดสวนแตงให้มางวดนี้ 724 725 726 สองตัวเพิ่นกะ 24 25 26 72 74 73 และ 28 จากแนวทางแอดสวนแตง คลิปนี้จะยาวแน่เนาะจ้าพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยบนตัวเดียวแอดหนุ่ม นี่คือใบแรกเนาะจ้า แอดหนุ่มเพิ่นจะมีมาสองใบเนาะจ้าพี่น้องจ้า ใบหนึ่งเพิ่นสิบ่มีเขียนชื่อแบบนี้เนาะจ้า ตัวหนังสือสีแดงๆ เนาะจ้า มาเบิ่งงวดนี้ งวดที่แล้วแอดหนุ่มเพิ่นก็หลุดเนาะจ้าพี่น้องจ้า เฮามาเบิ่งงวดนี้เลยจ้าว่าแอดหนุ่มเพิ่นให้บนตัวเดียวคือ 6 ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้ คันจวดจาดได้ก็จะบ่แม่น 68 ติจ้าพี่น้องจ้า ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุผู้สุคนเนาะจ้า คันยายไพศรีอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะจ้าเนาะ ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า